มีนาแล้วจะมีโชคหรือยังครับผมราศีไหนที่มีเกณฑ์เด่นมากๆนะครับที่จะมีโชคในเดือนมีนาคมครับ ได้แก่ชาวราศีธนูและชาวราศีมิถุนนะครับผมถือว่าเป็นสองราศีที่ top form นะครับมีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่นะครับในช่วงเดือนมีนานะครับเรียกได้ว่าโชคเน้นๆนะครับโชคล้วนๆนะครับราศีธนูเนี่ยต้องบอกว่าดาวพฤหัสเนี่ยโคจรไปเกาะในตำแหน่งเรือนปุตตะนะครับเรียกได้ว่าเล็งเรือนลาภะด้วยนะครับถ้าไม่มีโชคนะครับในเดือนมีนาก็ถือว่าพลาดแล้วเพราะว่าดวงคุณเนี่ยโชคใหญ่หล่นทับแน่นอนครับสำหรับราศีมิถุนนะครับดาวอังคารนะครับเป็นตำแหน่งมหาอุดเลยนะครับและโคจรเป็นตำแหน่งเรือนลาภะให้กับชาวราศีมิถุนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้โชคใหญ่แบบใหญ่มากเลยนะฮะกว่าทุกปีนะครับกว่าทุกเดือนนะครับเดือนนี้แหละนะครับเป็นเดือนที่มีโชคเด่นๆของชาวราศีมิถุนครับอยากอัปเดตดวงชะตาแบบปังๆไม่มีพังนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เพราะดวงชะตาของคุณอยู่ที่ Miracle Channel ที วี ครับ